สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน พ้อกันตอนสวยๆเนาะ บรรยากาศตอนสวยๆ กินข้าวเช้าก่อนลงดำนาต่อพี่น้อง พักยก กินข้าวเช้า
มันบูด
มันกินบ่ได้นะ
มันบูด ลูกสิกินแพ้ท้อง เอาออก เอาออก ลูก
เอาไปถิ่มให้หมาพุ่นเด้อ
มันบูดบ่
ห่วย ตลาดบูดเว้ย
ตลาด
เปียกเลย
อร่อยนะ
เอาเข้ามา เข้ามา
กิน สวัสดีพี่น้อง เอ้ย จุจีอยู่หม้อหุงข้าวเด้อ จุจี
สวัสดีป้า
เฮาอุ่นเลยเช้านี่ มา เอาขึ้นก่อนจ้ะ เนี่ย มองบีบลงอ่ะ
นี่
เห็นบ่
ได้อันนี้เมื่อคืนนี่นะ
หมดหลายเนาะ
มานั่ง นั่งเก็บกบเข้าไป
หมด โอ้ย หมด หมด ไปมันออกก่อน
ยิ่งน้อยเขากับมาแต่น้ำหนังเลย เขาบอกไปนะเพิ่น
มื้อแลงนี่แฮงเข้าบ่ตินะมื้อแลง
มื้อแลงไป
มานั่งลูก มากินข้าว
พี่
มากินข้าว กินข้าว
ผู้ข้างในเขาเจ้าดำนา หลายคนขนาด
จุจี จุจี
เดี๋ยวน้อง
มาหิมา มา
กินรถแม่ นั่งรถ นั่ง
เอาอวยหันอวยหนีอยู่ ไป
กินโลด กินโลด นี่อยากแจ้ง
มันแจ้งบ่ได้ฮะ เออ ให้แม่กินดิ โอ๊ย มัมมัม สบายดี
จ้า
กินข้าวนำกันเด้อ
กินน้ำก่อน
ฮะ
ให้แม่ใหญ่กิน โอ้ แม่ใหญ่
โอ้ เอ้ย เบิ่ง
กิน กิน
ให้กินแล้วนี่บ่ ให้กินด้วยจี้นี่
โอ้ สลัดขัดเลย
นั่งลง นั่งลง นั่งลงกิน นะไปป้อนแม่ย่าจ้ะผู้ ไป โอ้ย ไปให้แม่ย่าจ้ะผู้ ไป
ให้ย่าเร็ว ให้ย่า
โอ้ย
ดูสิ มึงให้มันเปียก อีร้อยมันเปียกครับ แม่เปียกแม่ แม่ย่าจะบ่ได้เปียกแล้ววะฮะ
ตายเลย
ตายอีกเลย ไปนั่งซะผู้ ไปในร้าน
แต่ติดมือแต่เบิ่งมือนี่ก็ได้
นั่งแล้วแม่
ต้มมีจังสลัด
เอากระบายอันนี้
ไว้เด้อเนาะ
เอากระบายอันนี้
นี่ ไปนี่บ่
เออ เบิ่งแม่สิปาดหมู
เออ รอดบ่ติด
ไว้น้ำมัน
เขายับเขา
ใส่ห่อ
จอดไป
นั่งดู นั่งดู นั่งดู
ไอ้ตองบักหลายเนี่ย
เขาขายใบตองบ่ขายห่อส้ม ต้องซื้อใบตองแถมห่อส้ม ซื้อบ่ซื้อห่อส้มแถมใบตอง
อันนี้เอาหมกพริกใส่น้ำ
มันอยู่เรื่อง
ยงออกไปเรื่องบ่
มีหอยแล้วก็แห้ง
เอายากำลังแล้วเหรอ
ไปอยู่ไปไหนแล้วเนาะ
เราไปจะชนเขานะ
เอากินแล้วเคียงเอา
อ่ะ
กินแล้วยังเช้าไปนั่งกินเคียงผมยังเช้า เช้าเรือแล้วก็กิน
กินแบบแกงมาใหม่
เขาแกงใหม่ให้เรากินบ่
มันก็แกงมาใหม่กับเขาไหม
อืม อืม บ่เฮ็ด
เห็นเขาตกกินเพื่อนเห็นเขาตกกินเขากินนะ ถอดเขา
นี่เอามือนี่เอามือลิงอ่ะ
แบบนี้คือ
ห้ามอย่างไรยัง
เอามือลิงบ่ ได้บวงมือลิงบ่
ว่าเป็นไว้ๆเนี่ยเถิดเนาะ
ได้มีด นี่
ไม่แต่อื้ออย่างเดียว
บ่ได้เล่นเออเน็บไว้ให้เน็บไว้เออ
โอ้ย
นี่ขี้เกียจมันสิลงมาเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ตัวมันเริ่มเลย
กลับมามากี่แก้วนะกลับมามา
ลูกกระแบมันก็มาติดโซ่ใส่ ไปเพียนใส่กระแบ
ไป
เพิ่นนั่นแหละ
หน่อยเนี่ย มันใหญ่มากนะตู้เย็นนี่ยังนาทีเห็นไล่ตำถ่ายหมดเลย
อย่างเดียว
เอาเรือนผ้าชาติมันยากว่ะ
มันเห็นสีที่เทือนมันยัง มันถามสีที่เทือนอยู่มันก็เช่า
โอ้มันคืออะไรเป็นเหมือนว่า ทำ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 
พอดีก็เจ้าผมว่าเป็นคือกัน
ถึงแล้วนะ
ที่หมอเปล่าเป็นเหรอมันจะทำเธอสิยอมมันเลย
ช่วยสิได้พบได้บ่
นี่
ห้องทางมาของแม่ปี
เดี๋ยวว่าก็พญาอ้อยเป็น
แม่ปี
พญาอ้อยเป็น
คุณยังอัดเอาอัดเอาบ่
แล้วจูบเพิ่น
เนื้อฝ่ายังมีฝ่า
ไอ้หัวจะหักไปเรียกมึงก็
ช่างไงแล้วลงดำจะบ่
อืม
หวานแล้วก็ต่อแล้วก็ว่า อัน ห้องไม่น่าคุณมาดำเห็นบอกกูสุกไก่แล้วอ่ะ
เราอยู่บ่ เป็นแบบนั้นเหรอ
กูบอกจักมึงเกิดก็บอกเกิดจับแล้ววะ โลกนี่ไปแล้ว
แปลกกันว่าก็เป็นยังไงนะ
ถ้ากูจักเอามันเกิดมากูเกิดตั้งแต่
เขาแต่หัว
เมื่อเราเบาเนาะแล้ว
เราอันนี้เห็นว่ามือเราอย่างนี้นะเราเห็นเบิด
แล้วให้รู้จักว่ามันเกิดมาในโดนกูมันเกิดจับเราอ่ะ
แล้วเกิดเอง กับพี่ก็อยู่กับไพ่เหรอ แล้วอยู่กับแม่แล้ว ไหน นี่พอเจ้า
นั่นนั่นคือ
แต่ยังไม่น้อย
ที่มันทำเราเป็นเป็นสิ่งที่ไทยว่าแล้วมัน ทักว่าอีหยังอีหลายอ่ะ
ไปฟังนั้นก็บ่ฟังเลย รักตุกกามันบอกระดับ
เนี่ยอีก
แม่ มันเปื้อนมือเพิ่น
ห้าม ห้ามพ่อแม่ดู
กูไปเช็ดแป๊บ
แม่
ผ่าแพ้ใส่ตะโลกนะผมบ่ถึงจับ
ให้ใจ
โอ้ยเห็นไหมมันขักเนาะ
สะพานใช่ยังเปื้อนเบิดสีขาวบ่ได้
ลองใส่ซีอันนั้นนะผมบอก
สีดำสีขาว
คือจีแฉะเลยนะไม่แข็ง
จะมาอยู่มันเห็นยังรถจิ เห็นปลายากันโยงก็ท่า แม่ใช่เห็ด
ก็
จีเพิ่นเนาะ
บ่ แม่ใช่
ยาร้านบกุก ก็สิกาหัวเลยบ่
เป็นที่ว่าโอ้มันคือหูแท้
ก็ว่ากันเลยมันคือหูได้บางน้ำนี่
มันก็ข้างมันว่า
เอ๊ะ
ถ้ามันได้คล้องมาเล่นคล้องมันจะได้มันเงียบๆแม่นแล้ว
มันเห็นยังแล้วเนยมึง
บางน้ำคือหูแล้วจะม้อยเลย
พอได้ยินเสียงบอกเอ๊ะหรือฟังคำเบานะ
เนาะ มันเปียก
เอาไปเบิ่ง
แห้งมันซื้อยากผัดแห้งกระเห็ดอยู่ค่ะถ้ามีขายไม่เล่าใครอยู่
เสียงไว้สูงๆจะเป็นปลาใส่
บ่ เฮาเลยปิดใส่กล่องไว้อย่างดีแล้ว บางเฮาไปสู้เพื่อน
ปิดยางมันแนมเบิ่งมันก็รู้จัก
คุณว่าล้างตู้เย็นคุณ มันดื้อเนาะ
มันรู้จักแนมเบิ่ง
มันรู้จัก มันบ่มีหยังหรอกผักไผ่เขาอยู่เทิงพุ่น
มียังบอกไปไม่เห็นผู้เดียวมันเนาะ
ว่ามันเข้าบ้านบ่
ไปแล้วพมาอีนั่งเลยบ่แล้วไปจองเบิ่ง
เอาเนี่ยไปส่องเบิ่ง
เต็มขาเต็มแข้ง
กูจะมาเอาแพ้หนามันไว้มันเป็นได้กี่มิ
เฮ็ดมึงกินอยู่มึงไม่กินกิน
ว่า
ฟังมา
แล้วน้ำเขาจะมาเมื่อเรา
ให้มันเลย
เขาเล่นมาเล่นง่ายเล่นง่ายบอกมันเด้อเราอ่ะ มันเล่นน้ำมันช่องมือเรา มันจะเอาทีละ3 นาทีเราอ่ะ
เอา
เอาตัวเองไปเนาะ
เออ
อ่ะกินแล้วกิน
ขายหน้าคนสิเขาบอกว่า เขาบอกว่า
ห้ามกับบ่กินกินแล้วนะเจ้านะ
ยัง
คือเบิดน้อยแท้
เบิ่งเขา
เขาว่าตายซะเขาบอกว่า กูก็คุยจอกนี่ เป็นตัว
เบิดเงินอย่ามารู้จัก
มาเว่านะมึง จับกูก็หาเงิน
ไม่เช้านี่ตัวดิ ดิออกมาจะสาวอยู่อ่ะ
เต้า
คือรถไฟฟ้าสาวอยู่
มันก็คือรถไฟฟ้า
มึงมาไหม
ฝากไว้
สอง
ฝากไว้อยู่ฝากไว้
ต้องกินมันนอนเลยสอง
ก็คือจะที่
ใกล้
เพื่อ เวลาเพื่ออะไรเนี่ย
จะลดหอดได้
พูดนั่นแก้มห้อยอยู่เยี่ยมกระจอกห้อยห้อย ห้อยอย่างเดียว
เขาเลยให้สาวแบบเกิดไป
ใช้สับปะ
นี่คือเอามาอีก
เพิ่นผู้นี้นะพระเจ้าเนี่ยผู้วังว่าบัดนี้นะ
พูดไหม
ถ้าอนุญาตให้ที่ที่
และอันนี้
ของเขาเนี่ยมันได้เขียนได้ปรับของเขามันแข่งเขาคนละแบบ ปรับจับ มันเขาหมัดไว้ของเขาเนี่ย
เขานี่ที่เขาเมื่อแล้วที่ออกมาดำหน้า
มันยามก็เมื่อยเว้ยที่เลยว่ะนี่
ถ้าเราออกมากับ ไปตามผูกคอแล้วลากขับรถไฟฟ้า
สองคนเนี่ย
มาเสือกอัน
เอาใส่ลุยผ่าเลยผูกก็ลุยผ่าผูกแขวละ
ห่วย
ผูกหัวเนี่ย
คืออะไรแบบ
ผูกแขวเนี่ย
เขา
วันนี้เราไปได้กลัวเลยบัดนี้
เขาดี
เขานี่อยู่แล้วคือกล้วย
คือมี
เขาคือกล้วยเนาะ จุจี้กับยาเขาใหญ่อันนี้ผัดโอ้ย อาจจะกดมาให้ดอก
ในที่เขาจุจี
มา
จะกินบัตรไม่หลอกด้วย นี่เขาจุจี
อย่างนั้นแปลกๆมา
มันแกงเห็ดกับหมัก
ไม่ได้แกงอย่าง
แนวอื่นบ่บ่กิน
กินกูใหญ่กิน
ชักบัวเนี่ยผู้เฒ่าเนาะหมักก็เนี่ย
ถ้าจะมีผมออกก็ได้สินะ
ที่เขาไว้เส้นเอาหา
เรื่องคนบอกว่าผู้เฒ่าผู้เฒ่า ว่าทำอาทิตย์ไป
แล้วแล้วก็กระเจยนั่นบอก
อืม มือมือ
เออบ่เออ
ว่าลูกมาเลยมันตีปากเลย ไอ้เออ
มันเห็นมันคาคอ
อืมตรงมันเปื้อน
ลูกขาเนี่ยมันต่ำต่ำ
อ่ะ
เมื่อนะบอกมันเขาใช้ชมนี่มันก็บ่โทษ
อะไรพี่น้อง
หยกขาขึ้นหยกแขนขึ้นให้กับลูกขานี่ว่ายังก็บ่ฟังความว่ายังก็บ่ฮู้เรื่องตบปากมันไปเลย
เออ
ผู้จักเขียดเนาะ
รู้จักเยอะว่าเขาว่าลูก
โอ้ย
ไปเห็นยังไง
ให้ฉันแม่
ตบตาแม่จะเฮ็ดแม่นี่
อย่าดื้อ
แพงเอาเลยเนี่ยจบเลยอย่าแพง
คือมากระแพงเขาแด้
แล้วมือที่แต่แต้มคูแล้วตาคุณตาเน่าเลย
คน
ลูกค้า
คนแจ้งเว้ย
เออตัวอะไรก็
นี่ใส่สูงมันแล้วบอกว่าหยกขาขึ้นห้ามมันก็บ่หยกว่าฟังความนี่
เฮ้ยยกเฮ้ ยยกยกขาขึ้น
ว่าบ่ฮู้เรื่องเฮาลูกขานี่มันตบเฮา
น่ะยกขาเป็นน่ะ ไม่รู้จักยกแขนยกขาน่ะ
ลูกกูเออดีคุณเป็นคนเมา
เออเขาว่าลูกขาว่ะ
จะหายแล้วหรือแม่
เขียดเนาะโอ้
รู้จักเสีย โดดหายแล้วบอก
ฮะ
เราบ่ขา
บ่เห็นถึง
แต่บ่ แต่บ่
ปลอดภัยเรื่องแรงเรื่องหมด
เราต้องแล้วบัดนี้
จับหน่อยก่อน
มึงมัดเด้ครบอยู่โดนใส่อยู่ ถ้ามึงอาจจะบ่น ก็ได้ก็บ่ดื้อบอกพี่โป้ดอก
กากคนลงไปเลยบอก
ยังอยู่
อันนั้นรถ
คนลงไปเบิดแล้วกาก็ได้ ก็ป่าได้เอง
ในเมือง
เด้อคุณ
ได้ลงไปอีกจะหายต้องหาย
ยังไงเกิด
จะอยู่หาหาย
หายนะ จะบ่ได้ดันนะบ่
หายถ้ารูปเองกันน้อยๆเนี่ยแต่ว่าหนาเดียว
ให้อยากน้ำเห่าว่ะเนย
เองฮักบ่ดีนะ
อันนี้มึงจ้า น่าจะอยาก
ยังไงแม่มันป้อนอันนี้นะแม่มันนะ แล้วก็จับแต่ปากเองก็เป็นทำได้แม่ป้อน
อันบ่ปอนมาได้
ฉันอยู่นอกคนอื่นนะจับกินเองยังกัน
บ่อยกับบ่กิน
ป้อนเอากิน
ทางน้องบ่ได้ มันน่ะนอนเขานั่งเขามือ
ต้องยามเบิด
เฮ้า
ดูใจโลด อย่ามืดบ่ฮะ แล้วเขากินมืด
บ่
เออบ่ว่า
เออเออ
โอ้จับไว้เดี๋ยว จับดึงไว้ท้องอ่าน
โลกเกินได้
เอาไว้ให้มาห้ามเลยเอาไว้อันนึง
ไปกินกับผมมือ
แต่พี่นี่พอเราไปถ่าย มันทำมันเห็นตีน
ท้องเช้านี่บ่ทันอิ่มบ่ท้องเช้านี่ อ่ะไป
เอาละ
มาก่อน
อ๋อมาไงไปอันนั้นลูก
ไปก่อนเนาะกินลูกเผาแล้ว